ภาษามือด้วยนะคะ อาจารย์ทวีปเชื้อทองค่ะ
พักกันครู่เดียวช่วงหน้าพาไปติดตามเหตุฆาตกรรมนะคะ หลังจากไปพบศพชายคนหนึ่งถูกฆ่าปาดคอและโยนทิ้งน้ำที่จังหวัดสุพรรณบุรี ล่าสุดตำรวจคาดว่าคนร้ายที่ก่อเหตุน่าจะมี2คนขึ้นไป รายละเอียดจะเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตผนึกกำลังการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล จัดงานแสดงเทคโนโลยีดิจิทัลด้านการท่องเที่ยวไทยสู่ digital transformation เต็มรูปแบบ
ถ้าท่องเที่ยวเราปรับไปใช้ดิจิตอลกันมากเนี่ยเศรษฐกิจดิจิตอลของเราก็จะเติบโตขึ้นนะครับการท่องเที่ยวก็จะมีรายได้ที่สูงขึ้น ตอนนี้อยู่ที่ว่าเราพยายามทำให้มันแพร่หลายแล้วก็ให้มัน ทันสมัยมากขึ้นแข่งขันได้ดีขึ้นกับต่างประเทศนะครับที่อยากให้ พี่น้องประชาชนก็ลองเข้ามาเที่ยวในงานดู
บ้านนั่นเหรออยู่คนเดียวมานานละอาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคารตาน่ากินมากลูกสุขภาพก็ตามอายุหาหมอทีก็หนักหน่อยร้อนๆหนาวๆเพราะดีนะที่มีเงินเก็บอยู่บ้างแล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้อง